สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวมีนนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคนโสดสนิทชาวมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แม่หมออัดคลิปวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งมีดาวทำการขยับ ยกราศี ยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ ประมาณ สาม ดวงนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไพ่ tarot ไพ่ oracle นะคะ และโหราศาสตร์ไทยในการทำนาย เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันจากไพ่ Oracle กันเลยดีกว่านะคะ พลังงานภาพรวมในเดือนพฤศจิกายน คนโสดชาวมีนจะเป็นเช่นไร มีพลังงานของเนปจูน ไพ่ใบแรกนะคะ เปิดไพ่บางส่วนมาแล้วนะคะ พลังงานของเนปจูน คือถ้าตาม Western Astrology นะคะ มีนเนี่ย เออเจ้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นเนปจูนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ด้านล่างเขาเขียนว่า vision เห็นไหมคะ vision คือวิสัยทัศน์ คือจินตนาการ คือ imagination นะคะ คือความฝันนะคะ คือ dream แล้วก็ความรู้สึก sense เพราะฉะนั้น เออเนปจูนมันยังคือศิลปะเนาะนะคะ มายาศิลปะ เอ่อ พลังงานของเนปจูนคือน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ดาวราหูเจ้าเรือนวินาศโคจรทับลัคนาคุณเรียบร้อยแล้ว มันหมายความว่าคุณจะมีเซนส์ คุณจะรู้สึกถึง เอ่อวินาศมันแปลว่าทางไกลต่างประเทศและความลับเนาะ มันคือสิ่งที่คนมองไม่เห็น คุณเห็นคนเดียวนะคะ คุณเห็นคนเดียวนะคะ เออคุณจะรู้สึกเหมือนตกอยู่ในความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออสำหรับ เออชาวมีนคนโสดสนิทนะคะ เออก็จะรู้สึกถึง อะไรความรู้สึกแบบ ฝันคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ได้นะคะ นี่ North Node อ่าใบต่อมาคือ North Node ที่ทับลัคนาคุณเรียบร้อยแล้วเนาะ เออมันจะทำให้คุณอ่ะรู้สึกมีเอ่อความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเองในแง่ที่คุณอาจจะรู้สึกสบายใจ ถ้าคุณอยู่กับตัวเอง คุณอาจจะอยากอยู่ปลีกวิเวก หรือคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากไปที่ไหนสักที่หนึ่งไกลๆ โดยเฉพาะที่ที่อยู่ใกล้น้ำคุณก็จะรู้สึกชอบมากๆ หรือต่างประเทศนะคะ วินาศแปลว่าต่างประเทศเนาะ เจ้าเรือนของ North Node North Node คืออนาคตเห็นไหม คุณจะมองไปที่อนาคตอ่ะ อ่าเห็นไหมคะ คุณจะมองไปที่อนาคต คุณจะเริ่มฝันวาดฝันอนาคตของคุณนะคะ คุณจะเริ่มแบบดีไซน์ออกแบบ ฉันอยากเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากเจอความรักแบบนั้นแบบนี้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์อ่ะ เขาก็จะเล็งกับดาวศุกร์ที่โคจรมายังเรือนปัตตนิของคุณด้วย เวลาศุกร์กับราหูเจอกันไพ่ประจำตัวของคุณขึ้นไพ่ Devil เลยนะจ๊ะแม่นะคะ Devil พลังงานตัวตนของคุณคือ คุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะคิดถึงใครสักคนหนึ่งมากๆสำหรับบางคนที่เพิ่งเปลี่ยนสถานะมาอาจจะยังรู้สึกผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้ คนเก่าๆในชีวิตของคุณก็ได้ บางคนอาจจะยังนึกถึงเขายังฝันถึงเขาบางคนอาจจะยังเอ่อตัดกายแล้วแต่ใจมันยังไม่ตัดอาจจะยังรู้สึกผูกพันนะคะ อาจจะยังรู้สึก เอ่อมีเขาเรียกอะไรอะ เหมือนมันติดบ่วงติดห่วงหรือยังเป็นห่วงเขาก็ได้นะคะ บางคน ถ้ามิเช่นนั้นแล้วไพ่ Devil มันแปลว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์มากนะคะ คุณจะมีเสน่ห์ในแง่ของการที่คุณอาจจะมีคนที่เขาแบบอยากเข้ามาในชีวิตคุณ อยากเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูใจคุณนะคะ แต่คุณจะต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันจะเกิดการตกหลุมรักได้ง่าย จนทำให้เรามองบางจุดพลาดไป มองบางจุดที่มันไม่ชัดเจนนะมันจะคลุมเครือนิดนึงนะคะเนาะก็ต้องค่อยๆดู แต่คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของการอยากมีใครสักคนหนึ่งในชีวิต เหงา <laughs> อยากเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ คุณอาจจะมีพอ Devil ขึ้นใช่ปะมันจะเป็นเรื่องของ sex appeal มันจะเป็นเรื่องของพลังงานที่ดึงดูดในเรื่องของ สิบแปด บวก มันจะมีเอ่อ energy อะไรบางอย่างนะคะ ที่คนเขาอยากจะเข้ามาเจอมาคุยกับเรา แต่เราก็จะต้องค่อยๆดูนะคะ มี Queen of Cups มี Five of Cups มี The Fool แล้วก็มี The Chariot ในอดีตที่ผ่านมา คุณผ่านความรู้สึก ของ ความเหงานะคะ คุณอาจจะเป็นรักทางไกลกันก็ได้เนาะ ความสัมพันธ์ของคุณในอดีต บางคู่บางคนอาจจะเป็นรักทางไกล บางคู่บางคนอาจจะเป็นเรื่องของวัยที่แตกต่างกันนะคะ บางคู่บางคนคนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลๆ หรือว่ายังเป็นเด็ก หรือว่าชอบทำตัวเด็กๆ หรือเป็นนิสัยเด็กๆ หรือยังมีอิสระ ยังชอบมีอิสระนะคะ ก็เลยทำให้คุณนั้น ได้แต่รอนะคะ บางความสัมพันธ์มันมีการให้และรับไม่เท่ากันเนาะนะคะ มันเลยทำให้เรายังแบบรู้สึก คือเราอยากจริงจังเนาะ เราอยากจริงจังนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนมีมีอยู่ฝ่ายหนึ่งอ่ะที่รู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวไง นะคะ คนนึงให้คนนึงรับมันไม่เท่ากันนะเราได้แต่เก็บความรู้สึกเนาะนะคะ แล้วก็เนี่ยเราอยากได้รับความสัมเราอยากเจอ เราอยากให้ความสัมพันธ์ดีมันมั่นคงนะคะ แต่ว่า เราก็ เปลี่ยนมาแล้วเนาะนะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆกันเลยดีกว่าค่ะ ในเดือนนี้ชาวมีนคนโสดสนิท ความสัมพันธ์ใหม่ๆ แนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณจะเป็นเช่นไรคะ แม่หมอเปิดไพ่มาแล้วนะคะ มีไพ่แปดถ้วย มีหกดาบ มีสิบไม้ มีสเตรน แล้วก็มีไพ่สี่ดาบนะคะ แปดถ้วยอะ คนคนนี้อาจจะเพิ่งเปลี่ยนแปลงมาเนาะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มมานะคะ หกดาบเลือกที่จะไปตายเอาดาบหน้าเลยไม่กลัวว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ฉันอยู่ไม่ไหวแล้วนะคะฉันอยู่ในสถานการณ์ที่หนักอึ้งไม่ไหว ฉันอยู่ในสถานการณ์ของความรู้สึกเหนื่อยล้า ฉันอยู่ในสถานการณ์ของความรักที่ มันอยู่แล้วมันต้องมีแต่เช็ดหน้านะเช็ดน้ำตานะนะคะ ขอขยายหน่อยค่ะหกดาบคืออะไร การตัดสินใจด้วยความเจ็บนะคะบางคนอาจจะถูกแทงข้างหลังมาเนาะเขาอาจจะถูกแทงข้างหลังมาแม่หมอขอขยายหกดาบหน่อยค่ะ อึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเป็นความสัมพันธ์ที่คิดมากไปเจอคนมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะหรือไปเจอรักสองสามคนนะคะ แต่มันค่อนข้างมีความสุขนะเนาะมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตทำให้เจอแต่มันก็มีคนเข้ามาแทรกมีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์มีการให้รับไม่เท่ากันนะคะก็เลยทำให้ คือเขาอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ energy แบบนี้เหมือน เช่น อาจจะเคย แต่งงานแล้วหรืออาจจะเคยเป็นแฟนกันนะคะแล้วก็แพลนว่าจะแต่งงแต่งงานสู่ขอมั่นหมายผู้ใหญ่รู้จักนั่นนู่นนี่หรืออยู่กันอยู่กินกันแล้วเลยพอนี้ค่ะ นะคะ เออแต่ว่าก็อาจจะมีคนแต่ทีเนี้ยพอพอได้แบบลงเอยกันแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ มันไม่มันไม่สมดุลนะคะ คนนึงให้คนนึงรับมันไม่เท่ากันนะคะก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกไม่สบายใจนะคะคิดมากเนี่ยเห็นไหมสิบเหรียญ แต่เราดูว่าน่าจะคบนานน่าจะคบนานน่าจะคุยนานอยู่แหละ นะคะแต่ทีเนี้ยตอนนี้ก็ออกมาแล้วแหละนะคะเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลเนาะไพ่ธาตุลมขึ้นทีนี้สิบไม้ตอนนี้งานหนักงานเยอะดาวประจำตัวของเขานะคะโคจรเข้ายังเรือนสุภะตลอดทั้งเดือนเลยจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะสิบไม้เท้า อ่านชิ่งสองเนี่ยมันเป็นเรือนสหัชชะนะคะคือการเดินทางคือเพื่อนฝูงสังคมเพื่อนบ้านและการติดต่อนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวเขาเนี่ย อาจจะอยู่ในจุดที่เขาอะกำลัง โฟกัสนะคะไปกับเรื่องของการเดินทางงานอาจจะหนักเพราะว่าเขากับงานคือดาวเดียวกันเนาะตัวเขากับตัวงานนะคะก็อาจจะมีการเดินทางมากขึ้นเดินทางไปกับเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็ strength คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอดทนคือดูภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่อ่อนโยนดูเป็นคนไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะแต่ว่าภายในน่ะค่อนข้างที่จะอดทนอดกลั้นนะคะแล้วก็ชีวิตน่าจะผ่านความ การต่อสู้มามากมายเนาะสี่ดาบ อดทนอดกลั้นนะคะผ่านบททดสอบความรักมาเยอะผ่านบททดสอบชีวิตมาเยอะนะคะแล้วก็ มันเป็นช่วงที่ดาวเอ่อดาวศุกร์นะคะ ก่อนเนี้ยโคจรเข้าเรือนวินาศของเขาอะนะคะก็แบบความสุขมันไม่มันไม่มันความความสุขมันไม่มันไม่โอเคค่ะโดนเสาเล็งด้วย ทีนี้พอตอนนี้เริ่มโอเคขึ้นเริ่มดีขึ้นนะคะเอ่อ สี่ดาบ แต่ก็ยังแบบอยากพักอะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะสี่ดาบเขาเหนื่อยเนาะ เขาอาจจะไปเจอไปส่องแล้วไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อืม หรือเขาอาจจะกำลังส่องๆอยู่ก็ได้อ่ะให้หมอหมอมองว่า คุณจะเจอกับเขา จาก <coughs> จากการทำงาน นะคะจากการทำงานหรือญาติพี่น้องแนะนำให้ นะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะที่ดาวประจำตัวเขาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะโคจรเข้าเรือนการงานและจะทำมุมตรีโกณถึงดาวประจำตัวคุณในเรือนการเงินนะคะเออมันก็มันก็เนี่ยคือสมมติว่าเจอกันอะช่วงต้นเดือนอะก็อาจจะมีการคุยกันอยู่อะเขาอาจจะคอยส่องคุณเพราะว่าเรือนปัตตานีคุณอะเขาเป็นกันกันเขาเป็นฤาษีเขาเป็นคนปลีกวิเวกเขาเป็นความเขามีความติดนะคะเขามีความแบบโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเขาจะอาจจะคอยส่องส่องคุณก่อนอ่ะก็คุยบ้างนะไพ่ถ้วยขึ้นอ่ะคุยบ้างนะแปดไม้ก็คุยนะอาจจะเป็นการคุยทางโทรศัพท์หรือเท็กซ์ก็ได้แต่ว่า มันจะคุยบ้างไม่คุยบ้างนะแต่ไม่ได้หายอ่ะนะคะแต่ว่าเขาจะคอยเก็บข้อมูลนะคอยส่องเขาเป็นคนชอบส่องอ่ะเพื่อนๆนะคะ <laughs> สายส่อง <laughs> เป็นคนชอบส่อง นะคะอืม ทีนี้พอปลายเดือนเนี่ยดาวถึงจะทำมุมเนาะตรีโกณถึงกันนะคะ ตรงเนี้ยเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเขาเข้ามาเขา take action ยังไง คือ เวลาดาวเจอกันนะคะเป็นมุมที่ดีอ่ะก็คือดาวเขาเจอกันแล้วไงใช่ไหมคะสมมติว่าดาวไม่เจอกันอ่ะยังไงมันก็ไม่เจอค่ะเพื่อนๆนะคะ หมายว่าไม่ได้แปลว่าเราจะไม่อยู่กับเขานะหรือไม่ได้เจอกับเขานะแต่เหมือนว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุยกันเนี่ยมันก็จะคุยกันแบบ ไม่เก็ตกันนะคะไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเป็นมุมแบบ เขาเรียก hard aspect เนาะก็ต้องพยายามหน่อยคุยกันก็เหนื่อยบางคู่อาจจะทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ อ่าถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงคะไพ่ขึ้นสองถ้วยเลย ใบแรกอู้สามถ้วยคือเขาจะให้ความเป็นเพื่อนกับคุณอ่ะคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างถนอมน้ำใจคนเนาะนะคะถนอมน้ำใจคน แม่หมอ แล้วแกจะแรงเพื่อใช่ไหมไม่ใช่แม่หมอไม่ได้หมายความแบบนั้นแม่หมอหมายความว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างทนุถนอมน้ำใจคนทุกคนนั่นแหละค่ะไม่ใช่แค่คนรัก นะคะไพ่สองถ้วยขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่เขาอ่ะเป็นคน perfectionist นะเขาเป็นคนสมบูรณ์แบบนะคะเบื้องต้นเขาอาจจะให้ความเป็นเพื่อนกับคุณก่อน <coughs> นะคะเขาอาจจะให้ความเป็นเพื่อนกับคุณก่อนเพราะว่าดาว นะคะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณน่ะเข้าไปอยู่ในเรือนเขาไงคุณอาจจะเจอเขาจากกลุ่มเพื่อนของคุณ นะคะหรือเพื่อนของคุณแนะนำให้หรือคุณทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันในสถานะเพื่อนมันจะมีการดูแลซึ่งกันและกันที่มากกว่าเพื่อนทั้งสองถ้วยสามถ้วยมาเลยจ้ะแม่เห็นไหมคะ เออ แต่คนคนนี้อย่างที่บอกนะเนื่องจากเรือนปัตตานีคุณอะคู่ครองของคุณเขาเป็นธาตุดินเนาะควีนถือเหรียญก็ขึ้นมาเลย เขาค่อนข้างคิดเยอะและเป็นคนคิดมากอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะคะแต่เขาอาจจะไม่พูดแต่เขาค่อนข้างคิดมากและขี้กังวลสองเหรียญเขาอาจจะยังลังเลใจ อาจจะยังแบบว่า ไว้ตัวอาจจะยังไม่พูดอะไรมากแม่หมอมองแบบนี้หรือในแง่ อย่าง worst case ที่สุดก็คือยังแบบคุยคุยอยู่ซึ่งเขาอาจจะยังมีคนคุย อยู่ด้วยก็ได้นะ นะคะเปิดก่อน สองเหรียญค่อนข้างที่จะสร้างสร้างสมดุลนะคะคืออาจจะเป็นคนที่ชอบเวทน้ำหนักว่าเพื่อนหรือแฟนดีเพื่อนหรือคนคุยดีเพื่อนเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นคนรักดีอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าอะไรอ่ะ คิดมาก คิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดเต็มไปหมดเลย อาจจะไม่ได้คิดแค่เรื่องของความรักนะคิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการลงทุนเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาปังไงดาวการเงินทับตัวเขา และชื่อเสียงความเออและชื่อเสียงความสำเร็จทับตัวเขาเห็นไหมคะ พอเงินมาแม้ว่าจะได้มาตรฐานนิดแต่เงินมาแต่ฉันก็อยากลงทุน <laughs> นะคะเพราะฉันเป็นธาตุดินธาตุดินก็จะเป็นไพ่เหรียญเหรียญคืออะไรคะเงินค่ะเงินทองการทำงานนะคะขยันเห็นไหมคะ ไพ่เจ็ดถ้วยแม่หมอขยายสองเหรียญคือเจ็ดถ้วย การเรียนการลงทุนทำอะไรใหม่ๆการศึกษาเพิ่มเติมนะคะการลงทุนแล้วก็การดูแล ความรักแสดงว่าสิ่ง คนคนนี้นะเวลาที่ถ้าสมมติว่าเขาอะ สมมติว่าเขามีความรักนะคะคนคนนี้ด้วยความที่เรือนปัตตานีคุณเป็นกันอะ กันเนี่ยสัญลักษณ์เขาคือหญิงสาวบริสุทธิ์นึกภาพออกไหม เออซึ่งมันแปลว่าอะไรอะเขาจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมากๆนะคะเนี่ยเวลาที่เขารักใครเขาก็จะดูแลทะนุถนอมเอาใจใส่อาจจะเปย์ด้วยเห็นไหมดูสิ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนให้จนตัวเองไม่มีอะไรนึกออกไหมเนี่ยคือเขานะ Magician นะคะแต่ที่จริงอ่ะการจะเป็นฤาษีเนาะเป็น Hermit แต่ว่าก็คือดาวพระพุธเหมือนกันนะคะ ชอบเรียนรู้นั่นนู่นนี่เห็นไหมแต่เวลาเขารักใครนะเขาให้ใจมากเลยเขาจะดูแล เขาจะดูแลคุณแบบเป็นอย่างดีนะคะ ถามทุกสุขนู่นนี่นั่นนะคะเห็นไหม หกถ้วย จะดูแลเอาใจใส่ ถามเช้าถามเย็น กินข้าวหรือยัง ซื้อของมาฝาก ดูทุกอย่างจนแม้กระทั่งว่า ดูมากกว่าปกติก็ได้นะเนาะเพราะเขากันเนี่ยเขาคือเรือนอริของดวงโลกไงเขาจะ perfectionist เวลาเขาเห็นอะไรนะเขาจะเห็น spot <laughs> เขาจะเห็น spot ในขณะที่คนอื่นจะมองอีกด้านหนึ่งเขาจะมองจุดที่มันหายไปนะคะเขาจะหามาให้มันเต็ม นะคะหากเพื่อนๆกำลังตามหาคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบ มันจะมีความสบายใจเนาะระดับหนึ่งเลยแหละนะคะเนี่ยดูสิไพ่ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ มันจะมีความสบายใจอะเวลาเราคุยกันอะมันจะเป็นได้ทั้งเพื่อนและแฟนในเวลาเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าเขาอะเป็นคนค่อนข้างฉลาด แต่ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนเป๊ะ เป็นคน perfectionist เป็นคนที่บางครั้งเหมือนจะใจดีนะ แต่พอวีนนะคะ เอาไม่ลงนะแม่ อัศวินถือดาบมาขนาดนี้ เนาะ เพราะว่าเวลาขึ้นขึ้นเร็วอะไม่ไม่ใช่ เวลาขึ้นขึ้นสุด นึกออกไหมคะ เนี่ย มันจะแบบเวลาจะใจเย็นก็ใจเย็นใจเย็นนะ พอเวลาโมโหนะคะ ก็ลุยสู้ไม่ถอยเลยเนี่ย ดูสิ ดูแบบเดือดเดือดขึ้นมานะคะ วีน วีนแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ <coughs> หากเพื่อนๆกำลังตามหานะคะ คนที่แบบ อ่า ก็ดูแลเหมือนเปรียบประหนึ่งว่าเป็นเพื่อนนะ เออ คุยคุยอยู่ คุยแบบสบายใจ ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์นะคะ มันจะตั้งต้นมาจากความรู้จักนั่นแหละนะคะ แล้วก็พัฒนาขึ้น เอาไปดูกันค่ะว่า อ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาว แม่หมอบอกไปหรือยังนะ ชาวกันพฤษภมังกร ชาวสิงห์ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานเอาคำจะเป็นเช่นไร แม่หมอไม่ค่อยสบายนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทำคลิปช้านะคะ แต่จะพยายามทำให้ครบ สิบสอง ราศี แม่หมอมีงานอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้คืออีกหนึ่งช่องทางของแม่หมอนะคะ แม่หมอเป็นคนขยัน <laughs> ชมตัวเองละหนึ่ง แม่หมอเป็นคนขยัน อ๋อไม่ใช่ค่ะ แม่หมอมีภาระ <laughs> แม่หมอเป็นธาตุดินเหมือนคุณนะคะ เพราะฉะนั้นธาตุดินน่ะก็จะรู้กันนะ รู้กันใช่ไหมธาตุดินว่าเป็นคนขยันน่ะ เอ๊ะ หรือมีใครขี้เกียจหรือเปล่า <laughs> นะคะ แต่แม่หมอไม่ใช่กันนะจ๊ะ แม่หมอเป็นธาตุดิน เพราะส่วนใหญ่ชาวธาตุดินไพ่เหรียญไง ไพ่เหรียญคือคนขยันนะคะ ยิ่งเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ <laughs> แล้วก็ภาระเยอะนะคะ ภาระเยอะ มีหลาย มีหลายอย่างต้องทำนะคะ อ่ะ พลังงานเอาคำเป็นไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เก้าดาบ ไพ่ ห้าดาบ ควีนถือไม้และเดอะสตาร์ อย่าคิดมากนะคะ อย่าคิดมาก อย่า เอ่อ เด็กถือดาบ มีเหตุมีผลเป็นของตัวเองได้ มีจุดยืนของตัวเองได้ แต่ถ้าจุดยืนของตัวเองนั้นทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเหมือนจะมีสถานการณ์ เวลาดาวประจำ ตอนนี้ดาวประจำตัวคุณถอยหลังอยู่นึกออกไหมคะ เออ แล้วมันจะเดินเป็นปกตินะ ประมาณต้น ประมาณสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม เวลาดาวถอยหลังอ่ะ มันจะเหมือนเราแบบไม่ stable เราจะรู้สึกเหนื่อย เราจะรู้สึกแบบ เอ้ย เหมือนเหมือนเราวันนี้เดี๋ยวอารมณ์เปลี่ยนเร็วอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วแบบ เด็กถือดาบบางทีคนอาจจะมองว่าเราอาจจะเอาแต่ใจตัวเองไหมอะไรอย่างนี้อันนี้สำหรับบางคนนะคะเออคือเพราะเรามีเหตุมีผลของเราเนาะนะคะแต่ว่า มันเหมือนกับเดือนนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวัง นะคะเพราะว่าเดี๋ยวดาวเจ้าเรือนอริอะค่ะจะโคจรประมาณกลางเดือนตอนนี้อริอะเขาไปเข้ามรณะเนาะทีนี้ดาวเจ้าเรือนอริอะจะโคจรเข้าเรือนสุภะในช่วงวันที่ก็คือดาวอาทิตย์วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน นะคะดาวอังคารยกวันที่สิบห้านะคะตำแหน่งเนี้ยดาวอังคารคือการเงินและสุภะที่แม่หมอบอกใช่ไหมแต่จะมาเจออาทิตย์เขาเป็นคู่ศัตรูกัน คือไอ้ความสำเร็จชื่อเสียงและการเงินอันนี้บอกว่ามันปังอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรื่องของอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันมีเข้ามาให้แก้ไหมมันก็มีเพราะว่าดาวคู่ศัตรูเจอกันในเรือนสุภะ นะคะเออชีวิตคุณนะกำลังโดดเด่นเวลาดาวราหูทับลักษณ์มันจะมีความโดดเด่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาดหรือเราจะรู้สึกมีความมั่นใจตัวเองแต่แบบก็ตามความหมายของดาวด้วยเนาะ เอ่อให้เรามีความ stable นะคะแต่ว่าช่วงเดือนนี้ห้าดาบเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะคะต้องระมัดระวัง การทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัวดาวพระเกตเนี่ยจะโคดาวพระเกตโคจรเข้าเรือนสหัสชะของคุณที่แปลว่าคำพูดและการสื่อสารหรือการเดินทางเนาะมีไม่อยู่ติดที่แน่นอนเนี่ยบางครั้งบางคราวอ่ะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยนะหรือยูเรนัสเนี่ยมันเป็นดาวที่แบบกระตุ้นนะคะ กระตุ้นให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัวได้ง่าย และรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านสุภาแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านสุภาคือ ที่พึ่งสุภาคือผู้ชายผู้ใหญ่ผู้ชายหัวหน้าผู้ชาย ระมัดระวัง สุภาคือสามีในดวงหญิงสุภาคือพ่อผัวแม่ผัวได้ด้วย <laughs> พ่อผัวแม่ผัว <laughs> นะคะคือมันหลายความหมายเอาง่ายๆก็คือเรามัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหมดที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนะคะแล้วก็ก็ก็ควบคุมแค่เรื่องนี้แต่ว่าไอการเงินมันก็ดีเนาะความโดดเด่นความโด่งดังราหู ทับลักษณ์คือ The Star เวลาคนที่มีดาวราหูเด่นในพื้นชะตา มักจะอยู่ในวงการบันเทิง นะคะเพราะว่าราหูคือแสงและเงาคือแสงสีเสียงนะคะอ่าดาราเลยต้องไหว้พระราหูเพื่อนๆจำเห็นไหมคะมีใครเคยเห็นไหมนั่นแหละค่ะเนี่ยพอเวลาดาวราหูทับลักษณ์ก็เหมือนดาว The Star ทับเราไงเข้าใจ feel ไหมเราก็เลยมีความโดดเด่นแต่ว่าเราก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะในการแสดงออกและการสื่อสาร การงานยังคงล่าช้าหรือยังคงถอยหลังหรืออาจจะรู้สึกว่าอยากกลับไปทำงานเก่าๆหรืออาจจะมีงานเก่าๆกลับมาให้คุณทำก็ได้ เพราะว่าคุณอาจจะกำลังมองหางานอยู่ก็ได้ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนการเงินยังคงหาเงินอยู่ เงินยังคงโดดเด่น โดยเฉพาะกลางเดือนเป็นต้นไป ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะดาวการเงินตกมรณะนะคะ กลางเดือนดีขึ้นเป็นเกษตราธิบดี แต่อาจจะมีการเดินทางมากขึ้น ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการสื่อสารควีนถือไม้มองไปข้างหน้าค่ะ ตอนนี้คุณเริ่มมองไปข้างหน้าแล้ว คุณจะไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่ toxic รอบตัว และความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะพัฒนานะคะในช่วงปลายเดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ มีความหวังค่ะที่จะพัฒนาได้เนาะไพ่ The Star ขึ้น แต่ยังแต่ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะ มันเป็นเพียงแค่ว่าดวงดาวมันปรากฏขึ้น เหมือนเราเจอใครสักคนหนึ่งแล้ว อุ้ยคนนี้ดีจังเลย งานดี เราอยากแบบดูดีอะงานดี อยากจะแบบพัฒนา แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นเช่นไรเนาะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ ประมาณนั้นค่อยๆดูนะคะ ควบคุมดาวราหูที่ทับรักเราให้ดี เพราะว่าถ้าไม่ควบคุมดีๆ จะกลายเป็นความลุ่มหลงแทนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวมีนทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยค่ะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ